สีสันพรรณไม้งาม เมื่อฤดูร้อนมาถึงทีไร หลายคนคงส่ายหน้าไม่อยากถึงฤดูนี้อย่างไวๆ นอกจากอากาศที่ร้อนจนแทบละลายแล้ว ยังมีแดดแรงๆตามมาเป็นแพ็คคู่ ไม่ใช่จะมีข้อเสียในหน้าร้อนซะทีเดียว เพราะฤดูกาลนี้ยังมีดอกไม้ สีสันสดใสให้ได้ชมกันในช่วงฤดูนี้อีกด้วย แดดจ้าๆในช่วงฤดูร้อนอาจจะทำให้ต้นไม้ส่วนใหญ่แห้งเหี่ยวไปในช่วงนี้ ทว่ายังมีต้นไม้อีกหลายชนิดที่แสนจะโปรดปรานชอบแสงแดดและมักออกดอกอวดโฉมท้าแดดกันในช่วงนี้เท่านั้น เมื่อบวกกับฟ้าใสๆในหน้าร้อน ยิ่งเสริมให้ดอกไม้เหล่านั้นโดดเด่นจนอดใจไม่ไหวเลยทีเดียว วันนี้ยายได้รวบรวมดอกไม้ในหน้าร้อนมาให้ชมเพื่อพักสายตากันดีกว่า สุพรรณิกาเป็นต้นไม้ผลัดใบสูง สิบห้า เมตร กิ่งก้านคดงอ ใบรูปหัวใจ ดอกเป็นช่อออกกระจายที่ปลายกิ่งบานทีละดอก ดอกเหลืองมีกลิ่น กลีบบาง เกสรสีเหลือง ออกดอกเกือบตลอดปี ดอกดกมาก ออกดอกราวเดือนกุมภาถึงเมษายน เป็นไม้พื้นเมืองของพม่า เฟื่องฟ้า เป็นไม้ยืนต้นกิ่งเลื้อย เหมาะที่จะปลูกริมรั้วหรือถ้าตัดแต่งให้ดี ก็สามารถปลูกในกระถางได้ ดอกของเขามีสีสันสวยงาม อาทิเช่น สีชมพู สีแดง สีม่วง สีเหลือง สีส้ม สีขาว ต้นทนกับสภาพอากาศที่ร้อนได้ดี นอกจากนี้ดอกยังมีประโยชน์สามารถนำมาทำอาหารรับประทานได้ ทองอุไร เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ รูปทรงเป็นช่อสีเหลืองทองอร่าม และทนแดดทนฝนได้ดี ปลูกขึ้นได้ง่าย ดอกจะออกทั้งปี แต่ดอกจะร่วงง่าย เชื่อกันว่าทองอุไรจะเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองร่ำรวยมั่งคั่ง สมดังชื่อ ทองอุไร ดาวเรือง หรือดอกไม้สีเหลือง เป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในห้วงเดือนตุลาคมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ได้มีการเชิญชวนภาคราชการภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปทั่วประเทศ ร่วมกันปลูกดอกดาวเรืองเพื่อใช้ประดับสถานที่ราชการสถานที่สำคัญของจังหวัด และบ้านเรือนของประชาชนในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ดอกทองกวาวจะบานสะพรั่งเต็มต้นอวดโฉมรับลมหนาว ทองกวาวเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นหรือทางอีสานก็จะเรียกว่าดอกจาน บ้านยายออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม คนไทยเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นทองกวาวไว้ประจำบ้านจะทำให้มีเงินมีทองมาก นอกจากนี้ดอกทองกวาวยังมีความสวยงามเรืองรองเหมือนทองธรรมชาติอีกด้วย ต้อยติ่งฝรั่งจัดเป็นประเภทไม้ดอก มีความสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร ลำต้นมีข้อปล้องโป่งพอง โคนปล้องมีขนสีขาว ใบรูปแถบแกม